สวัสดีค่ะโบค่ะเสาวนิชผิวขาวค่ะ รอบที่แล้วเนาะที่เราได้คุยกัน ก็คือตอนนั้นโบยังทำร้านอาหารเล็กๆอยู่เลย ชื่อว่าร้านแม่บ้านคีโม ยังเป็นแค่ Delivery อย่างเดียวอยู่ ยังไม่มีให้ Walk in เข้ามารับประทานที่บ้าน แต่ว่าตอนนี้ค่ะ คือโบย้ายบ้านก็คือมาฝั่งฝั่งตรงข้ามบ้านหลังเดิมเลย เราเปลี่ยนเปลี่ยนจากคำว่าแม่บ้านคีโมมาเป็นข้าวคลุกพริกเกลือปู by ซุปเปอร์โบค่ะ มีให้รับประทานในบ้านได้แล้ว มีที่จอดรถให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เราขยายใหญ่กว่าเดิม หลักๆเนี่ยเป็น Delivery ลูกค้าที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการบอกต่อกันซะมากกว่า ตอนนี้เริ่มเริ่มมีงานประชุมของบริษัท จัดบุฟเฟ่ให้กับคุณหมอ จัดปิ่นโตสำหรับถวายพระประมาณนี้ค่ะ จะเริ่มเริ่มมีเข้ามาบ่อยขึ้น สุขภาพตอนนี้ก็ปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่สิบแล้ว ก็ยังคงอยู่กับน้องมะเร็งได้อย่างมีความสุข <laughs> เมื่อเก้าปีที่แล้วก็ที่เต้านม แล้วก็น้องก็เดินทางมาที่กระดูกสันหลัง ก็ทุกอย่างโอเค รักษาตามคอร์สทุกอย่าง แต่ว่าเหมือนกับว่าตอนนี้มันจะมีสัญญาณพิเศษว่าจะมารอบสามที่ลำไส้อีกหรือเปล่า รอผลผ่าตัดก่อนค่ะ ก่อนที่อ่ะวันที่จะไปให้คีโมครั้งแรก เอาตรงๆ คือเตรียมใจ เพราะว่านอนมันนอนไม่หลับอยู่แล้วแหละ มันเหมือนเราจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วมันมันตื่นเต้นอะมันแบบมันก็กังวลอยู่ในหัวอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันคือครั้งแรก เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าเตรียมใจ เตรียมใจแล้วก็เชื่อมั่นใน นวัตกรรม เชื่อมั่นในตัวของคุณหมอ เชื่อมั่นในโรงพยาบาลที่เรารักษาทุกอย่างอะโบเชื่อมั่นหมด ไม่ได้ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องการให้คีโมนะ เรื่องการตัดผมก็เหมือนกัน เราต้องเชื่อมั่นในในฝีมือเขาก่อนน่ะอ๋อมันมันมันคือกำลังใจของเราอะว่าแบบคนนี้เขาตัดสวย ถ้าเกิดเขาตัดให้คนอื่นสวย เขาตัดให้เราสวยเหมือนกัน ไปหาหมอเนี่ย หมอเขารักษามาเป็นแบบกี่หมื่นกี่แสนคนแล้วอะ เราอีกหนึ่งอะเขาก็ต้องรักษาได้อะ เราฝากร่างกายของเราไว้ให้กับคุณหมอในการรักษา ส่วนเรา รักษาใจ เราไม่ก้าวก่ายหน้าที่กัน เราช่วยกันประคับประคองกันไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ค่ะ ไม่แพ้ คีโมมันจะเป็นคอร์สเนาะคอร์สหนึ่งก็แต่ละคนไม่เหมือนกันแบบหกครั้งแปดครั้งอะไรอย่างเงี้ยสองครั้งแรกยังถือว่าปกติค่ะสามสี่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มเริ่มมีอาการ เริ่มมีอาการแพ้แต่ว่าเราก็เตรียมใจเอาไว้แล้วอะบางคนท้องผูกบางคนท้องเสียไปเลยอาจจะท้องผูกสามวันท้องเสียสองวันปวดหัวอีกสามวันมันก็ครบอาทิตย์พอดีอะคือมันจะมีช่วงจังหวะแบบสองวันหนึ่งวันสองวันที่มันแบบโอ้ยทำไมฟ้ามันสดใสขนาดนี้ก็คือวันนั้นมัน มันคือการยอมรับความจริงอะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าผลข้างเคียงมันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปพูดถึงผลข้างเคียงของมันนะว่าแบบเนี่ยเท่าที่ฉันรู้มานะมันจะต้องผมร่วงจะต้องท้องผูกเพราะว่าแพ้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ไม่แพ้ก็มีอืมแค่นั้นเองค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์ของการให้เคมีบำบัดอะค่ะมันก็ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วแหละท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีมีตัวช่วยเช่นผักต้มโปรไบโอติกคือเราก็พยายามสรรหาที่มันเหมาะสมกับเราที่สุดอะค่ะถ้าพูดถึงเรื่องการนอนหลับเนี่ยมันก็ต้องมีตัวช่วยกันบ้างโบก็ยังกิน I.M.U.R.A อยู่เหมือนเดิมตั้งแต่เมื่อรอบที่แล้วที่เราเจอกันเมื่อสองปีที่แล้วจนถึงวันนี้ก็ยังกินอยู่ทุกวันค่ะตัวโบเองเนี่ยที่สัมผัสได้เนี่ยคือการนอนหลับตอนกลางคืนแบบหลับสนิทอะค่ะไม่ฝันตอนกลางคืนไม่ตื่นกลางดึกมันเลยทำให้สมองเราเนี่ยแบบโกรทฮอร์โมนมันหลั่งได้เต็มที่พอตื่นมาเนี่ยมันก็สดชื่นมันเหมือนกับเราได้พักแบบเต็มๆอะค่ะ สาเหตุหลักๆเลยดีกว่าคือป่วย แล้วก็ ก่อนหน้านี้ทำงานประจำมาก่อนค่ะแล้วก็ด้วยข้อจำกัดของร่างกายเดี๋ยวก็ต้องลาเดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอแล้วฉันจะรอดมันไปยังไงฉันจะเอาเงินที่ไหนใช้สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยเรามองข้ามมันไปบ้านโบอยู่ที่ตราดแล้วก็คุณแม่เนี่ยเปิดร้านอาหารเราก็ต้องโดนใช้เนี่ยตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เด็กจนโตที่ต้องหั่นเป็ดหั่นไก่ต้องช่วยแม่ทำกับข้าวข้างในครัวในร้านประมาณนี้ค่ะ หลังๆมาก็ทำทำอาหารทำอาหารก็คือทำอาหารให้เพื่อนทำอาหารโดยปกติอะค่ะทำให้เพื่อนกินอะไรอย่างเงี้ยจนเพื่อนก็บอกว่าแบบ เปิดร้านเถอะอยากสั่งประมาณนั้นนะคะคือมันเริ่มมาจากจุดเล็กๆตอนที่เราต้องหนีตายโดยการที่เราต้องมีเงินมารักษาตัวเองเราก็เลยจะต้องใช้วิชาความรู้ที่คุณแม่เนี่ยมอบไว้ให้เป็นมรดกตกทอดในตัวเรา งัดมันขึ้นมาอันนี้คือไพ่ใบสุดท้ายที่จะทำให้เรารอดได้เริ่มแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้รักจริงๆมีอยู่ประโยคนึงตอนที่แม่คือตอนนั้นเขาป่วยหนักแล้วค่ะแต่ว่าคือเขาพูดมาประโยคนึงว่าเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยทำร้านอาหารเนี่ยมันอาจจะได้เงินน้อยก็จริงนะแต่ว่า ลูกจะได้กำเงินสดทุกวันนะ จริงๆแล้วเนี่ยแม่อยากให้ทำร้านอาหารต่อจากแม่มากๆ เราอยากจะสานฝันต่อให้แม่ โดยการเอาสูตรแล้วก็วิชาความรู้ต่างๆที่แม่ทิ้งเอาไว้ให้เราเนี่ยเอามาทำต่อไป โบคิดว่าใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุด เช่น ผู้ดูแลผู้ป่วย เขาก็ support ผู้ป่วยอยู่แล้วแหละ ส่วนผู้ป่วยก็ไม่ต้องท้อใจไป ตัวเองมีหน้าที่รักษาใจตัวเองให้ดี กินข้าว กินยา ไปหาหมอ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นภาระ แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แค่นี้ก็ถือว่ามันดีมากๆสำหรับคนรอบๆข้างแล้วอ่ะ มันจะยิ่งทำให้คนรอบข้างอ่ะเขามีกำลังใจที่จะดูแลเรา ส่วนโบเองเนี่ยความสุขของโบเนี่ยก็คือเหมือนกับโบได้ตื่นเช้าทุกวัน ได้ทำอาหาร ได้ทำในสิ่งที่แม่รัก แล้วเราก็ รักตามแม่ ได้พอเราได้เห็นคนที่เขามารับประทานอาหารที่ร้าน แล้วเขามีรอยยิ้ม แปะเปื้อนบนใบหน้าอย่างเงี้ย มันเหมือนเราใจฟูอะค่ะ มันทำให้เราอิ่มไปด้วย อันเนี้ยคือความสุขที่โบได้ส่งต่ออาหารที่มีคุณภาพเนี่ยให้กับทั้งผู้ป่วย แล้วก็ผู้ที่ไม่ป่วย ความตั้งใจของโบในการทำร้านอาหารเนี่ยคือโบตั้งใจว่าอยากให้ทั้งผู้ป่วยและผู้ไม่ป่วยได้รับประทานอาหารในโต๊ะเดียวกันได้ ไม่ต้องมีการแบ่งแยกว่าอันนี้อาหารผู้ป่วยนะ อันนี้อาหารของคนไม่ป่วยนะ มันดูแบบ มีขีดจำกัดยังไงก็ไม่รู้ว่าทุกคนสามารถทานจานเดียวกันได้ ร่วมโต๊ะกันได้ คุยกันได้สนุกสนานได้ อันนี้คือความตั้งใจจริงๆของการทำร้านอาหารค่ะ